เมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะส่งเสริมการขายให้กับ SME เนี่ยก็จะพาไปโรดโชว์นะ ไปออกงานแสดงสินค้าไปจับคู่ matching ทางธุรกิจอะไรต่างๆ แต่ว่าณปัจจุบันที่ผ่านมาก็ยังมีเรื่องของโควิด -19 การจะยกขบวนกันไปเนี่ยอาจจะลำบาก ก็มาเน้นพึ่งแพลตฟอร์มออนไลน์ให้มากขึ้น เป็นโครงการของกระทรวงพาณิชย์นะกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ชื่อว่าโครงการ SME Proactive ส่งเสริม SME ไทยลุกตลาดโลกมาจะทำแบบเดิมก็จะลำบากนะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีกิจกรรม Cross Border E-commerce นี่ตรงตัวเลยนะครับ ขายออนไลน์แบบ ข้ามพรมแดน ไร้พรมแดนเลย นะครับ อยู่ประเทศไทยเนี่ยจะขายของจีน ขายของให้อเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย ตะวันออกกลางได้หมดแบบ B2B นะครับ Business to Business นะฮะก็คือธุรกิจ ภาคธุรกิจคุยกับภาคธุรกิจเลย ภาครัฐนี่แค่มาส่งเสริมให้ เรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยจะมีอยู่ 3 แพลตฟอร์ม อันแรกเลย alibaba โอ้โห เว็บไซต์ นะครับขายของสินค้าออนไลน์เนี่ย ที่น่าจะบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเลยนะ ของแจ็คหม่า นะครับ ซึ่งหลายคนคงจะจำกันได้ หลายปีก่อนเนี่ยแจ็คหม่าเนี่ยนะครับมาประเทศไทย นะครับเขาบอกว่าแค่1 นาทีที่แจ็คหม่าบอกเดี๋ยวจะขายทุเรียนของไทยแล้วนะ โอ้โห คนที่ใช้แพลตฟอร์ม alibaba ในประเทศจีนเนี่ยรอกัน พอเคาะระฆังปิ้งนาทีเดียว ขายทุเรียนไทย 80,000 ลูก นาทีเดียวครับ 80,000 ลูก โอ้โห ท่านผู้ชม นี่คือพลังของแพลตฟอร์ม alibaba บอกว่าณปัจจุบันคนจีนมีประมาณ 1,400 ล้านคน คนจีน1,000 ล้านคนครับ เข้านี่แหละครับแพลตฟอร์ม alibaba อยู่ ใช้ alibaba 1,000 ล้านคน ไม่นับคนจากทั่วโลกอีกหลายร้อยล้านคนอ่ะ สินค้าจากทั่วโลกเลย อีกแพลตฟอร์มหนึ่งคลังวัน อันนี้ก็ดูชื่อก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ก็คือมีประเทศไทยของเราเนี่ยนะนี่คลังวัน ตัวนี้นะผมลองเข้าไปดูแล้วมี Facebook ด้วยท่านผู้ชมลองพิมพ์ดูเขาก็จะมีการโปรโมทช่องทางการจำหน่ายสินค้าอะไรเนี่ย แต่เขาจะเน้นส่งออกไป CLMV นะครับ Cambodia คือกัมพูชานะลาว เมียนมาแล้วก็เวียดนาม 4 ประเทศเน้นส่งออกไปมีผู้ใช้บริการประมาณ 200 ล้านคน Global Connect นะครับเป็นสภาธุรกิจของสิงคโปร์ นะครับหลายคนก็คงทราบอยู่แล้วล่ะ ประเทศในอาเซียนเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นประเทศที่ ไม่ใช่ประเทศผู้ผลิตนะ แต่เขาเป็นประเทศลักษณะเป็นพ่อค้าคนกลางที่จะนำสินค้าจากทั่วโลกเนี่ย นะครับแล้วมาผ่านเขาช่องทางการขายของเขาเนี่ย ไปสู่นะครับผู้บริโภค 3 แพลตฟอร์มหลักๆนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่จะทำให้นะครับมีผู้บริโภคมีลูกค้าเนี่ย นะครับมาเห็นสินค้าของเรา แล้วก็เพิ่มช่องทางในการจำหน่ายเพิ่มโอกาส ในการขยายธุรกิจ ถามว่าโครงการนี้นะครับรัฐจะมาสนับสนุนอย่างไร นะครับ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาบอกก็รัฐก็จะสนับสนุนตามจริง แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง และต่อบริษัทเขาจะสนับสนุนไม่เกิน6ครั้ง เพราะฉะนั้นจะใช้สิทธิ์เต็มที่ครั้งละไม่เกินแสน6ครั้งก็600,000ไง ต่อบริษัท นะครับวงเงินของโครงการนี้ทั้งหมดคือ500ล้านบาทท่านผู้ชมถามว่าไอ้เงินตรงเนี้ยต้องเอาไปใช้ในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ว่า3แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับอย่างแรก เอาไปจ่ายค่าแรกเข้าค่าสมาชิกและ ค่าประชาสัมพันธ์ค่าการตลาดและ online content ตรงนี้แหละสำคัญ นะครับเพราะบางครั้งเนี่ยนะครับเราไปเปิดร้านในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับในแอปออนไลน์ต่างๆนะครับเราจะต้องเสียสตุ้งสตังค่าประชาสัมพันธ์เหมือนกันเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราเปิดแพลตฟอร์มเปิดแอปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้มีสินค้าเราเด้งขึ้นมาก่อน ก่อนชาวบ้านเขาครับคนจะได้เห็นมากขึ้นคุณสมบัติ อย่างแรกเลย SME นั้นก็ต้องเป็นนิติบุคคลนะแล้วก็คนไทยถือหุ้นเกิน 51% และต้องเป็นสมาชิกของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หรือเป็นสมาชิกของหอการค้าไทยอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ ส่งออกย้อนหลัง3ปีนี้ต้องไม่เกิน500ล้านบาท หากบอกว่าแหมที่ผ่านมา บริษัทไม่เคยส่งออกเลยก็ต้องมีการไปผ่านการอบรมการขายออนไลน์ก่อน ซึ่งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนี่เขามีจัดอบรมอยู่